ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาถักดอกพุดนะคะ ใช้ไหม สีเขียวเบอร์ 20 นะคะ เป็นตัว ทำขา ถักโซ่ 15 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 พอ 15 แล้วเราจะขึ้นเป็น ตัว F นะคะ 1 เว้น 1 นะคะ โซ่ 1 นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป 4 หลักก่อน 1 2 2 3 4 แล้วเราก็มาลง ตรง ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 1 แล้วก็ข้ามมา 1 2 นะคะ ข้ามมา 1 หลัก นะคะ ทำเป็นขาไว้ ทำทั้งหมด 8 ขานะคะ 2 4 6 7 เหลืออีก 1ทั้งหมด 8 นะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนไหม เป็นสีขาวนะคะ ดึงสีเขียวให้แน่น พลิกกลับ แล้วเดี๋ยวเราถัก X ลงมาข้างล่างนี้ก่อนเพื่อที่จะล็อกตัวนี้ X หรือ C ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะล็อก ไอตัว เนี้ย C ก็ได้จะได้แน่นๆ ล็อกสีเขียวเนี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ โซ่ 1 2มันจะถักได้2วิธีนะคะ เดี๋ยวเอาวิธีที่ สายถักเข้าคุ้นเคยว่าถักดอกพุดเนาะ เอาวิธีแรกก่อนนะคะ ก็คือถักโซ่ขึ้นไป4นะคะ 2 3 4 แล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งทำ F ข้างนี้3ครั้งนะคะ ดึงแน่นๆ 1 2 3นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่3 1 2 3ดึงแน่นๆแล้วมาทำ F อีก3หลักนะคะ1และ4นะคะทำ4 2 3 4จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปลดเข็มมาฝั่งนี้มาตรงโซ่หลักข้างบนนี้นะคะ แทงเข็มกลับลงไป แล้วเราก็ดึง 4มาแล้วเราก็4 1 2ถักเป็นโซ่2ลงไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็เอามาเกี่ยวด้านข้างๆนี้ เดี๋ยวจะปลดโซ่นะคะแล้วก็ล้วงลงไปในนี้นะคะ ล้วงไปตรงที่เราขึ้นต้นถัก ดีด นี่อย่างนี้นะคะทะลุออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็4แล้วก็โซ่4แน่นๆแล้วก็โซ่ไปนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ กลับมาลงตรงหลักนี้นะคะ มาซีลงตรงหลัก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่งนะคะก็มา ถักเอาสีเขียวไปด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสีเขียวจะต้องไปถักต่อขาลงไปข้างล่าง อันนี้นะคะดอกแบบนี้เนาะหัวแบบนี้ หรือ ถักแบบเหมือนกันกับถัก ตัวที่เราทำบานไม่รู้โรยนะคะ ถักโซ่สองนะคะเสร็จแล้วเราก็ลากตัวนี้ขึ้นมาเลย2 3 4 5อย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็รวบเข้า แน่นๆนะคะแล้วก็1 2ถักโซ่2แล้วก็ซีลงตรงนี้ นี่ค่ะมันจะเป็นหัวแบบนี้เสร็จแล้วก็ถักโซ่1นะคะ โซ่1แล้วก็ตรงนี้ก็เอาความยาวเท่าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะที่เราจะกลับลงมานะคะเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่1นะคะแล้วก็เอากลับลงมาข้างล่าง มาซีข้างล่างนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ จะ พันมาด้านนี้มาล็อกไว้ให้มันเป็นหัวนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะได้พุดกลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ซีลงในหลักข้างล่างนี้ นี้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เลือกเอานะคะว่าจะเอาหัวแบบไหนแล้วแต่เรานะใครถนัดทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ใครถนัดทำแบบนี้ก็ใครจะทำแบบใหม่นี้ก็ทำนะคะ ก็จะเป็นกลมๆอันนี้หัวเดี๋ยวค่อยดึงขึ้นให้หัวแหลมๆนะคะคลายๆกลีบอย่างนี้ก็จะได้กลมๆแบบนี้นะคะ มันจะกลมทั้งหมดทุกด้านแต่อันนี้มันจะเป็นหัวแหลมด้านเดียวไงข้างหลังนี้มันจะเป็นแบบนี้เป็นห่อเข้า นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นห่อเข้าตรงนี้มันจะมีรอยห่อแต่ตัวนี้มันจะกลมทั้งหมดเลย นะคะ หมุนข้างไหนมันก็กลมนะคะเลือกเอานะคะเราถักไปทั้งหมด มาถึงตรงนี้นะคะทั้งหมด8ดอกนะคะถักยาวมานี่เลยนะคะ ค่ะกลับมาค่ะอันนี้คือถักเสร็จหมดแล้วนะ8ดอกนะคะอันนี้ครูจะใช้วิธีการดึงรวบนะ มันจะกลม จะเป็นดอกตัวนี้ดอกเริ่มต้นเนี้ย ก็คือแล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนเนาะเสร็จแล้วพอมาถึง8ดอก ปุ๊บเราก็เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวคราวนี้ ดึงสีขาวให้แน่นๆก็ถักโซ่ลงมาข้างล่างโซ่3ลงมาที่หลักข้างล่างนี้นะคะ โซ่1 2 3นะคะเสร็จแล้วก็ อันนี้มันจะเป็นหลักที่1ใช่ไหมที่อยู่ด้านนี้แล้วก็ถักมาที่หลักที่2แล้วก็รวบ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน1แล้วก็ข้ามมาหลักถัดไปแล้วก็ค่อยรวบนะคะ อย่างนี้รวบให้มันเป็น ชิดเข้านะคะพันหัวเข็ม แล้วก็ รวบ สองหลักแล้วรวบนะคะ มานี้ค่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยมเข้ามันจะสอบเข้านะคะเพราะว่า จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราเอาไปรวบนะคะมันจะได้ แบบไม่บานมากเกินไปนะคะมันจะรวบเข้าตรงนี้ จะเกิดกันนิดนึงอย่างนี้อันนี้มันก็จะสอบเข้าอย่างนี้นะคะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ตัดได้นะคะเดี๋ยวไปประกอบดอกกัน ขออภัยเสียงครูเบาเนาะเมื่อกี้นี้ ครูลืมใช้ไมค์อีกแล้ว นะคะ ก็คือหมายความว่าเราจะถักตรงนี้รวบสองหลักรวบสองหลักรวบเพื่อให้ตรงนี้มันสอบเข้าเนาะเดี๋ยวครูอธิบายใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ลืมใช้ไมค์เสียงจะเบาเวลาเราพับเข้าอย่างเงี้ยมันจะ ข้างล่างนี้มันจะได้สอบเข้านะคะเราต้อง ไอ้ข้างบนนี้มันก็จะบานออกนิดนึงนะคะ อย่างนี้ นะคะเวลารวบเข้าเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาประกอบ ดอกเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยว ลืมเดี๋ยวเราตัดตรงนี้เหลือไว้ยาวนิดนึงเพื่อที่จะเอาไปทำ ไปพันก้านนะคะก้านลวดนะ นี่เราก็ตัดทิ้งได้เลยสีขาวนี้ โอเคนะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะ เป็นเหมือนรูปพัดนะคะ เดี๋ยวเราไป ประกอบเข้ากับ ตัวดอก อะไรเนี่ยบานไม่รู้โรยที่เราทำไว้นะคะ ช่วงที่รอเนี้ยให้เรา คลายกลีบดอกนะคะช่วงที่รอกาวร้อนเนี่ยเราจะคลายกลีบดอกอย่างนี้นะคะให้มัน กลมกลึงไปหมดนะคะเพราะว่าบางทีเราดึงมันไม่เสมอกันเนาะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ดึงจุกมันอย่างเงี้ยให้มันแหลมๆแล้วให้ตัวดอกมันไอตัวที่เราถักอะมันคลายออกนะคะ ให้ปลายมันแหลมอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกาวร้อนย่าง โอเครอแป๊บหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบอย่างนี้นะคะ ลักษณะการประกอบ ก็คือเราจะพับเข้าไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือมัน ดอก ตัวพุดเนี่ยจะสูงกว่า แต่ว่าตามธรรมชาติเนาะ เวลาเราเอามาประกอบดอกพุดน่ะ ดอกพุดมันจะอยู่ข้างล่างประมาณครึ่งดอกประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรา เวลาเราประกอบให้เราประกอบลงประมาณนี้นะคะ โอเค โอเคค่ะ กลับมา อันนี้มันร้อนละ คราวนี้ ถ้าเป็นตัวดอกแรกนี้เนาะที่ครูพาถักตัวนี้ เราจะเอาทางนี้นะเข้า เอาทางที่เราไม่ได้รัดนะคะไอ้ตรงที่ทางรวบอย่างเงี้ยมันจะเป็น ตัวรวบอย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะเอากลับไว้ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นแหละเดี๋ยวเราพลิกกลับตัวนี้ แล้วเราจะวางไว้แค่ครึ่งกีบ ครึ่งดอกพุดนะคะ เราจะไม่วางลงมาข้างล่างนี่นะ ดอกพุดมันจะไม่อยู่เหนือดอกนี้นะ เราจะวางแค่ครึ่งดอก เหมือนกับที่เราทำดอกไม้จริงอะค่ะ นะ โอเคนะครึ่งดอกนะ ค่อยๆไปทีละดอกนะคะ ค่อยๆหมุนไปทีละดอก เผื่อมันผิดพลาด จะได้กลับตัวทัน ให้มันมาชนกันตรงนี้นะคะ 8 ดอกนี่ แล้วก็ บีบให้มันติด บีบดอกให้มันชิด กับ ดอกพุดให้มันชิดกับบานไม่รู้โรยก่อนนะคะ แล้วค่อยคลายมือประมาณนี้ ถ้าเราอยากให้มันบานเดี๋ยวเราค่อยแกะ ให้มันบานออกได้นิดนึงนะคะให้มันบานแง้มออกอย่างนี้ได้นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราปิดให้สนิทเลยนะคะ สอบเข้าไปเลย เราจะไม่พันฟอลลาเทปแล้วนะคะเพราะว่าเราใช้ตัวนี้เลยแทนฟอลลาเทปนะคะ ถ้าต้องการสีเข้มๆเป็นฟอลลาเทปสีเข้มแบบนี้นะเราก็ ใช้สีเข้มนะคะถักสีเขียวนี่นะ ถักก้านได้เลย เดี๋ยวเราพันข้างนี้แล้วกัน ค่อยๆไปทีละน้อยนะคะเพราะว่าไอ้ตัว กาวเนี้ยมันแห้งเร็วถ้ามันแห้งเราก็เอาตัวเราไม่ต้องบีบนะคะเอาความร้อนจากตรงเนี้ย ละเลงมันนะ ถ้ามันแห้งนะคะถ้าสมมติว่าเราพันๆไปแล้วนะ เราไม่ต้องทาเพิ่มอีกแค่ เอาตัวปลายปืนนะคะละเลงมันให้มันร้อน เนี่ยอย่างเงี้ยมันแห้ง เราไม่ต้องบีบนะ เราไม่ต้องบีบเพิ่มมันจะหนาเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ทาให้มันร้อนขึ้นให้มันร้อนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมมันจะเยิ้มออกมา ค่อยๆพันไป ความยาวตามต้องการนะคะถ้าสมมติเราจะไปเข้าช่อเอื้องเราก็ไม่จำเป็นต้องทำยาวมากนะคะเวลาเราไปประกอบช่อเอื้องอะค่ะมันก็จะ เห็นก้านขึ้นมาแค่นี้เอาเท่าที่เราจะใช้นะคะเห็นก้านมันนะเดี๋ยวครูจะทำไปสักระยะหนึ่งก่อน ครูจะเอาประมาณนี้นะ ไม่เอาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไปเข้าช่อเอื้องแล้วมันต้องตัดทิ้งอยู่ดี นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปเสียบแบบเป็นแจกันอย่างเงี้ยเราก็ค่อยพันยาวๆ พอละ ประมาณนี้ ตรงนี้เราก็จะเก็บตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะเก็บอย่างนี้นะ เราจะคล้องไปอย่างนี้เหมือนอย่างนี้นะคะ ผูกนะคะสัก2รอบ เดี๋ยวผูกใส่กาวด้วยดีกว่ามันจะได้แน่นไปเลยทีเดียว นะคะผูกอย่างนี้นะ ผูกคล้องมานี้ แล้วค่อยตัดได้นะคะโอเคเราก็จะได้ดอกประมาณนี้ นะคะ ถ้าข้างในมันนี่เราเห็นว่ามัน อะไรนะดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยข้างในเนี่ยมัน แทงขึ้นมาเยอะเกินไปไม่สม่ำเสมอกันแล้วก็ค่อยเอากรรไกรเล็มนะ ค่อยๆเล็มเอานะคะ ถ้าโอเคแล้วก็ไม่ต้องไปจัดการอะไรมันอีก ส่วนถ้าต้องการให้แข็งเราก็ไปทาเคลือบกันน้ำนะเดี๋ยวคลิปอีตัวถักยาวครูจะทำให้ดู นะคะโอเคประมาณนี้นะคะ